ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน
เขาเป็นคนหน้าตาน่ารักครับ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ทำอะไรก็จะจะเร็วครับจะคือจะปรึกษาได้ทุกอย่าง จะเป็นที่ปรึกษาเราจะเป็นอะไรหลาย ๆ เรื่องครับ ที่เราไม่เป็นมั่งอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ครับ
คือเราคุยกับเขาตั้งแต่แรกก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะคือสามารถคุยได้ทุกเรื่องตั้งแต่แรกที่เจอ ค่ะ เขาทำให้เราสบายใจตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็เป็นที่พักพักพิงอะค่ะให้เราได้ ค่ะ
ความรัก คือความเข้าใจและให้อภัย ครับ ต้องพูดคุยด้วยเหตุด้วยผล ครับเข้าใจในทุกเรื่อง ให้ของรักนะมีชีวิตที่ สมบูรณ์พูนสุขมีลูกมีหลานให้วงตระกูลในเร็วๆวันครับดื่ม อวยพร ฉลองในชีวิตคู่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทั้งสองท่านครับกราบพร้อมๆกันนะครับชัยโย ชัยโย ชัยโย ขอบคุณครับ
โอ้ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าทึมๆและวันเศร้าๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้ ขอบคุณสูงสวรรค์ ที่เราได้เจอกัน ขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก รู้ไหมว่ามันดียังไงรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉันเคยเป็นอย่างไร รู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นจึงยิ่งใหญ่สักเท่าไหร่ เธอทั้งนั้นที่ทำให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำโอ้ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โอ้ ขอบคุณสวงสวรรค์ ที่เราได้เจอ
เพื่อนสนิทของเจ้าบ่าวก็ขอให้ดูแลบัวที่ดีที่สุด เพราะว่า เมย์เป็นผู้ชายที่ สำหรับเราเมย์เป็นผู้ชายที่ดี แล้วก็รักบัว จะไปไหนต้องรายงานตลอด
น่ารักมาก
กลับก็ต้องรายงานตลอด ค่ะ ก็ขอให้อ่า เต็มที่กับชีวิตครอบครัวค่ะ แล้วก็ขอให้มีน้องไวๆค่ะ
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอ สุดที่รั
ขอบคุณเมย์นะที่ทำให้มีวันนี้ขอบคุณที่อดทนที่อยู่กับเขาเออ ขอบคุณมาก
เขาก็เป็นกำลังใจสำคัญครับที่ทำให้ผมมาจุดจุดนี้ได้เหมือนกันครับ